อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้เป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Temperance พลังงานของคนราศีธนู ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็9เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลมแล้วก็คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณ เป็นคนเด็ดขาดนะคะ จริงใจตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้นนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ จริงจังกับทุกเรื่องในชีวิตเนาะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ ดูแล take care ตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นสาย strong ที่สามารถลุยเดี่ยวใช้เดี่ยวได้เองนะคะ ส่วน Temperance เป็นการเรียนรู้ เป็นการรอคอย เป็นการปรับใจนะคะ คุณอาจจะรอคอยใครบางคน คนของใจอยู่ไหมนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้หน่อย เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ Judgment นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 6ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 10ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ 4ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของเขา ตัวเขาเองก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ แล้วก็รู้ใจตัวเองด้วยว่ารู้สึกยังไงกับคุณ ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ไม่มีคำถามหรือว่าไม่มีอะไรที่ค้างคาหรือว่าต้องสงสัยในความรู้สึกที่มีให้กับคุณเนาะ10ถ้วยนะคะ รักที่แท้จริง รักที่ดี รักที่ใช่ แล้วก็ The Magician คู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางนะคะ รู้สึกว่าเข้ากัน รู้สึกว่าคลิกกันเพียงแต่ว่า The Magician เขาอาจจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะบ้างานนะคะ หรือว่าหลงลืมละเลยคุณไปบ้าง อาจจะทำให้คุณรู้สึกสงสัยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ยังคงรักกันเหมือนเดิมไหมนะคะ พลังงานของเขายังคงรักคุณเหมือนเดิม มีความคิดถึง มีความห่วงใยให้เหมือนเดิม อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ ในตอนนี้ พลังงานของ6ไม้เขากำลังสู้ในทิศทางของเขา บนหนทางของเขาเพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง พลังงานของตัวคุณเองก็ยังคงรอคอยเขาอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าความรู้สึกในใจเขา ที่รู้สึกกับคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อัปเดตความรู้สึกช่วงนี้กันหน่อยนะคะ ความรู้สึกของเขาที่รู้สึกกับคุณนะคะ ในตอนนี้เวลานี้เป็นยังไงนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ คอยอยู่เคียงข้างนะคะ คอยดูแลนะคะ เป็นคนรักนั่นเองนะคะ The World นะคะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในใจเขา เป็นโลกทั้งใบของเขา เป็นคนที่สำคัญที่สุดในใจเขา สามไม้เป็นคนที่เขารอคอย เป็นคนที่เขาห่วงใยนะคะ เป็นคนที่เขาคิดถึง อัศวินถือเหรียญ เป็นเป้าหมายในใจเขานะคะ ที่เขาทำทุกวันนี้หรือว่ายอมห่างไกลกับคุณในทุกวันนี้ เพราะว่าวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้า คุณกับเขาจะได้อยู่เคียงคู่กันนั่นเอง พลังงานของอัศวินถือเหรียญอาจจะเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเงียบๆ อาจจะไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงแล้วก็เป็นคนขยันด้วยนะคะ Strength เป็นคนที่กุมหัวใจของเขา เป็นคนที่รู้ใจเขามากที่สุดนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณกับเขา แทบจะไม่มีปัญหาที่เป็นปัญหาหนักๆ ปัญหาใหญ่ๆต่อกันเลยนะคะ มีความห่างไกล มีความเฝ้ารอเนาะที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้ แต่ว่าความรู้สึกของเขานะคะ ความคิดความรู้สึกที่มีอยู่ในใจเขา ชัดเจนเสมอว่าคุณเป็นคนเดียวที่เขารัก แล้วก็คุณคือเป้าหมายในชีวิตของเขา คนที่เขาจะใช้ชีวิตด้วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าระหว่างทางเนาะอาจมีความห่างไกล มีความไม่เข้าใจ มีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน พลังงานของเขาเหมือนเป็นคนเรียบง่าย สบายๆนะคะ ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกด้วยนะคะ ในขณะที่พลังงานของคุณเนาะ ควีนถือเหรียญนะคะ ออกแนวจะ perfect นิดนึงนะคะ ต้องแสดงออก จะต้องมีเหมือนกับเทศกาลวันสำคัญของขวัญวันพิเศษนะคะ แต่ของเขาดูเรื่อยๆเฉยๆหน่อยนะคะ The World เนาะ เป็นคนเรียบง่ายนะคะ Judgment เป็นคนที่รู้ใจตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ The Magician ก็ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ ในขณะที่ของคุณ 9เหรียญก็เป็นคนที่รสนิยมดีนะคะ เหมือนกับคนที่เรียบง่ายสบายๆนะคะ ทุกวันคือวันธรรมดามาพบเจอกับคนที่ละเอียดในทุกขั้นตอนนะคะ วันสำคัญ วันพิเศษ วันครบรอบนั่นเอง แต่ก็เป็นความต่างที่ลงตัวนะคะ สามารถเติมเต็มให้กันและกันได้ แล้วก็เป็นคนที่รู้ใจกันและกันนั่นเองนะคะ ออมชอมรอมชอม แล้วก็อรุมอร่วยให้กันได้นะคะ แม้ว่าเขาจะไม่หวานไม่โรแมนติกเท่าไหร่ แต่ว่าหัวใจของเขาให้คุณเพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ